สวัสดีครับ เอาตรีโกณสั้นๆไปหน่อยแล้วกันนะครับ เราจะมา diff ตรีโกณกันนะครับอ่ะมาครับ การ diff ตรีโกณนั้นมันก็มีหลักๆที่ต้องรู้จักมีสองอย่างนะครับ คือ d by d theta ของ sin นะครับ แล้วก็ d by d theta ของ cos นะครับ โอเค เอาแค่สองตัวนี้พอ สองตัวนี้ก็แจ่มแล้วนะครับ diff sin ได้ cos ครับ diff cos ได้ลบ sin ใครเรียนฟิสิกส์กับครูในชั้นที่เป็นบท simple harmonic น่าจะจำเรื่องนี้ได้นะครับ diff sin ได้ cos นะครับ diff cos ได้ลบ sin ทีนี้จากประสบการณ์เมื่อช่วงหัวค่ำนะครับ เราจะลองเอามาผสมปนเปกับวิชาตรีโกณที่เรารู้จักใช่ไหมฮะเช่นเราจะ diff tan ได้ไหมครับ ได้นะครับอ่ะ diff tan diff tan นั้นเราจำได้ว่าตอนสมัยเราเรียนตรีโกณเนี่ย tan มันคืออะไรนะครับ ไซน์ส่วน cos ไหมไซน์เซตาส่วนด้วยเท่าไหร่นะครับ cos เซตาไหมประมาณนี้เนาะอ่ะครูไผ่ก็เลยได้ว่า เฮ้ย เราใช้ diff ผลหารได้เปล่าวะทำไมจะไม่ได้ได้สิใช่ไหมครับ diff ผลหารว่ายังไงครับ ล่าง diff บนนะครับ ลบอะไรครับ บน diff ล่าง diff ล่าง ส่วนด้วยอะไรครับลูกที่ทำไปล่างล่าสุด ส่วนด้วยอะไรครับ ล่างกำลังสองครับ cos กำลังสองประมาณนี้นะครับ โอเค diff sin ได้ cos นะครับ นี่นะที่ครูไผ่ให้ไป diff cos ได้ลบ sin นะครับอ่ะก็ทุกคนน่าจะจำได้ที่เราคุยกันวันแรก ๆ เลย ถ้า cos กับ cos คูณกัน cos กำลังสองลบ sin กับลบ sin คูณกันก็กลายเป็นอะไรครับ บวกใช่ไหมฮะ เราจะได้อะไรครับ cos กำลังสองเซตาบวกกับเท่าไหร่ครับ sin กำลังสองเซตาประมาณนี้ใช่ไหมส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ cos กำลังสองซึ่งอีเนี่ยมันได้เท่าไหร่ครับหนึ่งหรือเปล่าใช่ไหมประมาณนี้เนาะเราก็เลยได้คำตอบว่ามันคืออะไรครับหนึ่งส่วน cos กำลังสองประมาณนี้นะครับ เมื่อเป็นแบบนี้ไอตัว cos ของเรานี่ก็คือยังไงครับหนึ่งส่วน cos คืออะไรลูก sec ใช่ไหมครับหนึ่งส่วน cos คือ sec เราก็เลยได้ว่ามันคือ sec กำลังสองเซตาเพราะฉะนั้น diff tan ได้อะไรครับ diff tan ได้ sec กำลังสองเซตาแค่นั้นเอง นี่นะ diff tan ได้เท่ากับ sec กำลังสองเซตานะครับ โอเคเนาะลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ครูไผ่ตัวอื่นๆอ่ะ เอา cosec ไหม diff cosec อ่า diff cosec ลองดูสิ d by d theta ของ cosec ใครจำได้บ้าง cosec นี้มันเป็นญาติกับใครนะครับ cosec คือหนึ่งส่วนใครหนึ่งส่วนไซน์ใช่ไหมครับ cosec คือหนึ่งส่วนไซน์นะอ่ะไปเลยครับ มันคือ d by d theta ของหนึ่งส่วนไซน์อ่ะไหนลอง diff โชว์หน่อยสิ เหมือนคราฟสูตรใช้เองสิ เราจะใช้วิธีการไหนครับในการหาคำตอบว่า diff cosec theta ได้เท่าไหร่โอเคลองดูสิก็จะได้ไหมลูก diff cosec theta ได้เท่าไหร่ครับ อ่ะลุยเลยนะครับ เราก็จะใช้แผนคืออะไรครับ diff ผลหารอีกแล้ว นี่คือบน นี่คือล่างใช่ไหมครับ diff ผลหารไหมไปนะ ล่างใช่ไหม diff บน diff บนคือหนึ่งใช่ไหมลบกับอะไรครับ บน diff ล่างใช่ไหมครับ diff ล่างคือตัวนี้ ส่วนด้วยอะไรลูก ส่วนด้วยล่างกำลังสองใช่ไหมครับ อะไรประมาณนี้ diff หนึ่งได้อะไรครับ diff หนึ่งหนึ่งเป็นเลขก็ได้เท่าไหร่ครับศูนย์ศูนย์คูณกับไอ้นี่ก็พลอยให้ตรงนี้เป็นศูนย์ไปหมดเลยนะครับ diff ไซน์ได้ cos diff cos ได้ลบไซน์ใช่ไหมครับ เราก็เลยได้ว่าเอานี่มันคือลบ cos นั่นเองใช่ไหมครูไผ่ก็เลยดีใจนะครับ ว่าแบบอ๋อโอเค มันคืออะไรนะลบ cos ใช่ไหมข้างบน แล้วข้างล่างครูไผ่มีอะไรครับ มีไซน์สองตัว นี้ตัวหนึ่งก่อน อันนี้อีกตัวหนึ่งนะ ก็เลยได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ถ้าไซน์ส่วน cos อะคือ tan ถ้า cos ส่วนไซน์คืออะไรครับ cot ไหมใช่ไหมครับหนึ่งส่วนไซน์คืออะไรครับ cosec นั่นเองเพราะฉะนั้นการ diff cosec theta จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ลบ cot cosec นั่นเองนะครับ ถูกหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันดูนะครับ เรามีอยู่นะ นี่ครับ นี่คือ diff cosec นี่นะ diff cosec ได้เท่าไหร่นะครับ นี่ diff cosec ได้ลบ cosec cot ก็ถูกนะ ประมาณนี้เนาะเมื่อกี้เรา diff อะไรนะ diff tan ใช่ไหม diff tan diff tan ได้เท่าไหร่ครับ sec กำลังสองไปดูซิว่าจริงหรือเปล่านะครับ นี่ฮะ diff tan ได้ sec กำลังสองใช่ไหมฮะเนี่ย diff tan ได้ sec กำลังสองเนาะเปิด sorry อ่ะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะหา diff sec diff cot อะไรพวกนี้ก็น่าจะทำเป็นเนาะนะครับ ประมาณนี้ไม่ได้ยากมากนะครับอ่ะทีนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ การ diff เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของไส้ในด้วยนะครับอ่ะอย่างเช่น ถ้าเกิดครูไผ่เจอตัวประมาณนี้อ่ะประมาณนี้นะ เราจะสังเกตว่าอ่ะโจทย์ให้มา d by d theta สี่ sin สาม theta คือเราเราจำได้ว่า d by d theta ของ sin มันได้เท่าไหร่นะครับ diff sin มันได้ cos ใช่ไหมลูกใช่ไหมแต่มันไม่มีสามเซตาไงสามเซตามาจากไหนใช่ไหมเราก็มองว่าอ๋อนี่ไงมันคือไส้ในนั่นเองมันคือไส้ในอ่ะขั้นที่หนึ่งเอาสี่ออกมาก่อนนะใจเย็นๆเอาสี่ออกมาก่อน d by d theta ของใครครับ sin สามเซตาหลังจากนั้น diff sin ได้อะไรครับ diff sin ได้ cos ก็เป็น cos สามเซตาแล้วก็เปิดหีบเจอไส้ใน diff ไส้ในด้วยได้ไหมครับ diff ไส้ในออกมาเป็นเท่าไหร่ครับตรงนี้สาม สี่ สาม สิบสอง สิบสอง cos เท่าไหร่ครับสามเซตาประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะครับนะถูกหรือเปล่าเราไปดูซิสิบสอง cos สามเซตานี้ถูกนะครับประมาณนี้นะอ่ะไปกันต่อเลยครับอ่ะอันนี้ทำไงอันนี้ทำไงไปดูซิอ่ะถ้าเกิดครูไผ่อยากที่จะยังไงครับ diff ไอ้นี่ล่ะอะไรวะเนี่ยอ่าสองใช่ไหมฮะ cos กำลังสามเซตาเอาที่ออกมาก่อนนะครับได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับอ่าสองเนาะแล้วก็อะไรครับ d by d theta ของ cos กำลังสามเซตาประมาณนี้นะ get ไหม get เนาะโอเคมองไอ้นี่เป็น diff ไส้ในได้ไหมอ่ะหีบสมบัติยกกำลังสามเป็นยังไงครับ diff ไปเลยครับสามตกมาหีบสมบัติจะเป็นกำลังเท่าไหร่ลูกกำลังสองและไส้ในใช่ไหมมีหีบสมบัติมีไส้ในอยู่ d by d theta ของอะไรครับ cos theta diff cos ได้อะไรลูกลบ sin โอเคไหมก็ออกมา featuring กันออกมาเป็นลบหกนะ cos กำลังสองเซตาคูณกับเท่าไหร่ครับ sin เซตาน้องเอ๋ยลูก
ค่ะ
ยังไม่นอนอีกเหรอครับ
ครูไผ่ไม่ให้นอนค่ะ
<laughs> ครูดีดนะครับครูกินกระท่อมมานะครับก็เลยแบบสอนไม่รู้จักเหนื่อยเลยนะครับอ่ะงงไหมลูกข้อนี้
ข้อนี้ ทำไม cos theta ไม่ยกกำลังสองแล้วคะ
เอ่อทำไม cos theta ไม่ยกกำลังสองแล้วเหรอ
งั้นไม่เขียนยกกำอ๋ออ๋ออ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
คือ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 สองตัวนี้มันเหมือนกันนะลูก ทั้งหมดยกกำลังสองหรือกำลังสองมาแอบอยู่ตรงหลักบน s นี่คือคือความหมายเดียวกัน นะครับครูอาจจะผิดก็ได้นะ เดี๋ยวดูซิ ตึ๊ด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 ถูกไหมปึ๊บ ดูซิถูกหรือเปล่า โอ้โห เดี๋ยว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  น้องเบนเฮ้ยน้อง น้องเอ๋ยลูกนี่ครูซ้อนทับเลยได้ไหมลูกแบบนี้ เนาะ ดูเบียว
ค่ะเป๊ะเป๊ะเลยค่ะเป๊ะ
<laughs> ครูชอบความเบียวแคลคูลัสของครูมากเลยนะครับอ่ะ ต่อครับ มีอีกไหมมีอีกไหมอ่ะลองดูซิ sec tan เอาไงว่า sec tan โอ้โหตายตาย diff sec tan ลูก เละเลยแบบนี้นะครับเละเลย อ่าตะกี้เราเราเรามีเรามีอะไรนะ เรามี เรามี tan ใช่ไหมเรามี tan เนาะ tan แล้ว sec นี่มันคือเอ่อตัวไอ้นี่ใช่ไหมครับ อ่า diff sec tan ปัญหาใหญ่ของเราคืออะไรรู้ไหม เราไม่รู้ว่า diff sec ได้อะไรใช่ป่ะ ปวดหัวมาก ใช่ไหมครับแต่ตะกี้ tan เนี่ยเราเรา diff เป็นใช่ไหมครับ tan เรา diff เป็นเนาะอ่ะเราก็ diff sec ก่อนไหม นะก่อนที่เราจะมาโซโล่ตรงนี้นะลอง diff sec ก่อนไหมอ่ะ diff sec ได้อะไร sec คืออะไร น้องเอ๋ย หนึ่งส่วนอะไร
เลข หนึ่งส่วน หนึ่งส่วนคอส
ยอดเยี่ยมมากมันคือหนึ่งส่วน cos ไปเลยลูก sec คือหนึ่งส่วน cos ล่าง diff บน นะครับลบบน ใช่เปล่า diff ล่างนะโอเค ส่วนด้วยอะไรครับล่างกำลังสองอะไรอย่างนี้นะ ยอดเยี่ยม อ่ะประมาณนี้ อืมยังไงอ่ะ ตรงนี้ได้ศูนย์ใช่ป่ะ ตัดทิ้งไปเลยห้า diff cos ได้อะไรครับลบไซน์ ลบเจอลบกลายเป็นบวกอีกอ่ะโอเคเฮ้เราก็กลายเป็นว่าเรามีไซน์หนึ่งตัว cos หนึ่งตัว แล้วก็จอยกับตรงนี้มี cos อีกหนึ่งตัวไซน์ส่วน cos คือ tan หนึ่งส่วน cos คือ sec diff sec ได้ tan sec สรุป นะ อีกทีหนึ่งนะ diff sec ได้ tan sec diff tan ได้ sec กำลังสองโอเค ประมาณนี้นะ ประมาณนี้แต่ diff tan ได้อะไรนะครูไผ่พิสูจน์ไปเมื่อตอนอันแรกเลย diff tan นะครับได้เท่าไหร่ครับ sec กำลังสองอ่ะโอเคคิดว่า ในกรอบสีเขียวนี้จะช่วยเรานะครับให้เราทำได้ง่ายขึ้นลื่นขึ้นนะครับ อ่ะโอเคขอเขียนไว้ตรงนี้นะ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยครับ น้องเอ๋ยลูก ครูใช้แผนอะไรดีครับกับข้อนี้ น่าจะมีกลยุทธ์สักอย่าง
ใช้ หึ มันเหมือนเดิมเหรอคะ
<laughs> แผนเดิมไม่ดีครับ เราใช้ดิฟผลคูณดีไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะในดิฟผล
ใช่ไหม ดิฟผลคูณคือหน้า ดิฟหลัง ใช่ไหมเห็นไหมเห็นไหมที่เราเรียนเรียนกันมามันใช้ตลอดเลย บวกกับอะไรครับ หลัง
ตาม
ดิฟหน้าใช่ไหมซึ่งก็โชคดีที่เราเขียนทุกอย่างตั้งไว้หมดแล้ว
อ่า
เช่น diff tan ก็เขียนไว้แล้ว หรือว่า diff sec ก็เขียนไว้แล้วด้วยใช่ไหมครับ ไปเลยเราจะได้ว่าอะไรครับ sec theta diff tan ได้เท่าไหร่ว่า sec กำลังเท่าไหร่สองใช่ไหม diff tan ได้ sec กำลังสองแล้ว diff sec ล่ะ diff sec ได้อะไรครับ tan sec ประมาณนี้นะครับ โอเคครูไผ่ก็เลยได้ว่ามันคือเท่าไหร่ครับ sec กำลังสามบวกกับเท่าไหร่ sec theta แล้วก็ tan กำลังสองประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ถูกหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูหน่อยนะถูกเปล่าว่าอ่ะนี่นะฮะโอเค อาจจะสลับที่กันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าใจความน่าจะไม่เปลี่ยนนะครับ น่าจะเหมือนกันนะครับ จริงไหมลูก เนาะประมาณนี้ ยากไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ ดิฟตรีโกณพอได้เนาะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้อ่ะโอเค เดี๋ยวครูไผ่มีโจทย์ให้นะครับแล้วเดี๋ยวก็ลองฝึกทำดูก็คืนนี้คงไม่มีนัดสอนแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่ามันคาใจอยากสอนให้มันจบๆนะครับ ก็เลยนัดอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงดูไม่ทันยังไงก็เดี๋ยวส่งไปในช่องเหมือนเดิมนะครับ ทบทวนกันได้ แล้วเดี๋ยวมีงานให้หนึ่งงานนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงพระอาทิตย์ขึ้นก็ได้นะครับนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งเก้าโมงนะจ๊ะนะเก้าโมงตอนกลางคืนเก้าโมงตอนเช้านะครับนะโอเคโอเคโอเค นอนดีกว่านะลูกนะ โอเคครับ สวัสดีครับ